บีบสี cadmium orange ก่อนนะ cadmium orange เนี่ยมันจะไปเจอกับ ไอ้ yellow ochre นะฮะ ถ้าหากว่าเรามาเบรกตัวนี้นิดนึง เบรกตัวสีเทานิดหนึ่งนะฮะ มันจะอ่อนลงนะและจะนุ่มนิดนึง แต่ว่ามันอับเกินไปก็ เพิ่มขึ้นก็ได้ไม่เป็นไร ใช้สีสว่างขึ้นนิดนึงนะใช้สีสว่างขึ้นนิดนึงแล้วก็มาแตะตรงนี้นะโอ้มัน แรงไปแรงไปไม่ได้ นะฉะนั้นเวลาการเขียนเนี่ย นะมันจะเขียนยังไงก็ได้นะ นะดูว่ามันเป็นยังไงบ้าง นะโอ้ใช้ได้แล้ว นะฉะนั้นที่บอกว่าไอ้ความแห้งแล้งเนี่ย มันเกิดความงดงามยังไง นะฮะมันเกิดความงดงามยังไง นะมันเป็นเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกนะฮะ อารมณ์และความรู้สึกเพราะบางครั้งเนี่ย เราบอกว่าท่านเคยไปภูกระดึงไหมฮะภูกระดึงเนี่ยอากาศมันหนาวมากนะ อากาศมันหนาวมาก แต่ว่าไอ้หนาวเนี่ย ทำไมมันต้องไปเนี่ยหนาวจนเข้ากระดูกเลยอ่ะ มันไม่ใช่ธรรมดานะแต่ยังอุตส่าห์ดันโดนกันไปอีก นะผมอะสมัยเมื่อปี สองห้า หนึ่งสี่หนึ่งห้า ก็ ก็ไปมาแล้ว นะไปภูกระดึงมาห้าครั้ง นะ ไปภูกระดึงมาห้าครั้ง เสร็จแล้วก็หนาวเหน็บ หนาวเหน็บเจ็บในกระดูกน่ะ แต่คนก็ยังไปเขาเรียกท้าทาย นะท้าทาย นะแต่ว่า ความแห้งแล้งเนี่ยอันนั้นคือความหนาวเหน็บ อันนี้คือความแห้งแล้ง ความแล้งทุกคนไม่อยากไปอ่ะไม่อยากมาไม่อยากเห็น ทั้งกบเขียด กุ้งหูปูปลาก็ไม่อยากอยู่อยู่ไม่ได้ตาย นะจนเขาบอกว่าทุ่งกุลาร้องไห้ นะแขกขายของ ร้องขายของร้องไปเรื่อยขาย เดินไป ไปจนเอ้า มันไม่มีบ้านคนเลยเนี่ย ในที่สุดนั่ง นั่งร้องไห้คร่ำครวญอยู่ นะอันนี้คือตำนาน ฉะนั้น ผมเองผมพอไปเห็นทุ่งกุลาพับเนี่ย ผมไปนั่งดูเลย นั่งดู แล้วก็จับอารมณ์ของทุ่งกุลา นะแล้วก็มีการวางสี วางสีในทุ่งกุลา นะ สีเหลืองที่แห้งแล้ง นะ ที่แห้งแล้งอย่างเงี้ย เสร็จแล้วเรานำเอาสีม่วงมาใส่อีกทีหนึ่งให้มันคอนทราสต์ให้มันตัดกัน อ่าฉะนั้นพอดูแล้วความแห้งแล้งเนี่ย นะมันได้อารมณ์ได้ความรู้สึกนะฮะพอเราก็เรียนรู้เนี่ยผมถึงบอกหลายๆท่าน นะ ไม่ได้เก่งนะแต่ก็บอกกันนะบอกว่าเฮ้ยสีตรงนั้นเอาสีตรงนี้นะสีเทาอย่าทิ้งและสีที่ไม่ทิ้งถ้าใครเขียนเขียนใน still life อ่า still life เออพอพูดถึง still life ปั๊บนี่ still life คือหุ่นนิ่ง นะ หุ่นนิ่งที่สวยนะคือแมงสาบวิ่งอ้อมได้ ผมบอกเลยเหมือนแมงสาบ วิ่งอ้อมวัตถุนั้นได้ ถือว่าจบ แต่ถ้าวิ่งปั๊บตันตึกนะเหมือนเขียนเหมือนเขียนต้นไม้เนี่ย อ่าเหมือนเขียนต้นไม้เนี่ย อ่าถ้านก บินไม่รอด บินไม่ผ่านนะถือว่าไม่รอดฉะนั้น อันนี้แหละเป็นข้อสังเกตอ่าเป็นข้อสังเกตว่าเออนกมันบินผ่านไหมนะอะไรต่างพวกนี้ พอนกบินผ่านได้ถือว่ามันทะลุปูโปร่ง อ่าหลายคนนะครับผมก็ อยากแนะนำนะฮะ นะบางคนเอาสีเขียวๆเนี่ย อ่าสีเขียวๆนะขออภัยนะครับที่ที่บอกอ่ะมาดูสีเขียวตัวนี้ เขียวตัวนี้ นะครับ วางลงตรงนี้ ถ้าเอาไปเขียนเลยเนี่ย มันจะเป็นเขียวดิบๆถ้าเบรกด้วยกับเอาสีส้มมานิดหนึ่ง นะมาเบรก มันจะทำให้ดูดี นะแค่นี่เงามืด นะมันมืดแต่ถ้าเป็นสีเอา sap green มาบวกขาว มันจะออกมาสวยแล้วมาวางตรงนี้ด้วยเห็นไหมล่ะ เล็กๆน้อยๆเขียว ออกมาผสมส้มนิดหน่อยเป็นบรรยากาศนี่แหละครับคือผมอยากให้เรียนรู้แล้วก็อีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งอ่า เสร็จแล้วปั๊บเราจะเอาสี ฟ้ามาแทรก เห็นไหมล่ะตัวสีฟ้ามันเข้าบรรยากาศกับตัวนี้อันแน่เข้าบรรยากาศตรงนี้ด้วยเองนิดเดียวเองสะกิดเพียงเล็กน้อย นะฮะ